ตอนนี้ทุกคนนะครับกำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยของไอ้หนุ่มเลเวล1คนนี้นะครับผม อีเอ้ยโอ้โฮ เริ่มจากเลเวล1เลยนะครับเราตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องตีไอ้พวกนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมตีไอ้พวกนี้ไปเพื่อที่จะปึ้ง ยังไม่อัปว่ะเดี๋ยวต้องลอง level up ก่อนทุกคนแบบยังไม่รู้มันต้องเป็นอะไรยังไงไงแต่ตอนนี้ต้องแบบต้องตีให้ level up ก่อนเว้ยผมตี2ตัวพร้อมกันเลยไงผมตี2ตัวเลยไงผมรีบมากเว้ย นี่แล้วผมก็อัปก็ Evo เป็น level 2นะ Evo level 2เราเป็นซามูไรหน้านักเลงนะครับผมแบบว่าโอ้โฮมันต้องหน้าอย่างงี้สิหน้านักเลงอะโอ้โฮ มาเปิดไข่ก่อนอื้อฮือเปิดไข่ให้เห็นเลยเนี่ยได้ตัวโล่มาเนี่ย <chuckles> ไม่ต้องลุ้นเลยอะโอ้โฮตีทีละ4ตีทีละ4นี่ยังน้อยอยู่ อาเฮ้ยมันมี Auto Attack นี่ไง Auto Attack เลยเปิด Auto Attack ไว้ใช่โคตรดี เดี๋ยวตีตัวละ20พอแล้วกันเนาะเราไม่ต้องตีตัว เออเดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเราตีตัวละ20ก่อนเนี่ยเออค่อยไปตีตัวละ100นะครับตอนนี้ยังไม่ไหวเว้ยแต่เสียดายพวกนี้มันไม่ตีเราอะมันคล้ายๆนี่เลยนะเนี่ยไอ้ Evo Brainrot Evolution เลยเนี่ยคล้ายๆกันทุกคนใครที่ชอบเกมนั้นก็น่าจะชอบเกมนี้ มั้ง <chuckles> ไม่รู้จะชอบไหมนะ <chuckles> แต่ผมรู้สึกมันคล้ายๆกันมันต้องตีเพื่ออัป level เหมือนกันเลยเฮ้ยๆอ้าวตัวนี้มันตีผมอ้าว อุ๊ยๆโอ้โฮมันสู้คนว่ะตัวนั้นน่ะมันมีตัวที่ตีเราได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ตีเราเลยนะครับโอ้โฮโอเคๆแบบนี้ต้องตีตัวกระจอกๆไปก่อน อุ๊ยอุ๊ยอู้อู้อ้าว เดี๋ยวๆๆๆๆสตีฟก็มางานนี้สตีฟเข้าร่วมด้วยเลยครับงานนี้สตีฟมาเองเลยนะครับผมโอ้โฮเฮ้ย collab กับ Minecraft มารอบนี้แหละพี่สู้ได้แน่นอน level up แล้วเว้ย level up แล้วเว้ยมาแก้แค้นเว้ย อืมนี่โดนเรามีเงินพอที่จะเปิดไข่แล้วเปิดไข่ครับ ได้ตัวโล่มาอีกตัวหนึ่งแล้วโอ้โฮ อุ๊ย สัตว์เลี้ยงนี่ไง Attack อ๋อสัตว์เลี้ยงมันเพิ่มพลังโจมตีเราโอเคนี่เป็นกล่องเปิดมาก็จะได้เป็นเครื่องรางใช่ไหมอันนี้เครื่องโอ้โฮเฮ้ยโอ้โฮสีเขียวก็ยังดีอะได้ <chuckles> โอ้ย อุ๊ย damage 10% โอเคโอ้เท่ว่ะเดี๋ยวข้างหลังมา โอ้ตีทีละ44เอาแล้วเอาแล้วโอ้โฮ แบบนี้ก็นักเลงเลยตีทีละ44ก็นักเลงเลยมาไอ้น้อง อู้โอ้นี่แค่ level 5ก็เท่แล้วอะ level 5ก็แบบโอ้โฮ level 5ก็ให้ดาบไฟมาแล้วอะโอ้โฮ หุ้ยนี่นะครับเป็นร่าง level 6นะครับเป็นสายฟ้าเลยสายฟ้าเปล่าเนี่ยอันนี้ท่าแทงสายฟ้าไหมตะกี้เป็นดาบไฟนี่เป็นสายฟ้าแล้วโอ้โฮบอสโคตรเท่อะบอสโคตรเท่บอสโคตรดิบโคตรเถื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็นตัวใหม่เป็นตัวใหม่แล้วเป็นตัวใหม่แล้วเป็นพ่อหนุ่มดาบใหญ่นะครับแบบโอ้โฮ ดาบโคตรใหญ่ ดาบใหญ่มาก ฟันทีละ 500โอ้โหว้าวว้าวฟันทีละ500แล้วนะครับตอนนี้โอ้ตี3ทีตอนนี้ตี3ที ส่วนไอ้ตัวนี้โอ้โหสบายสบายปะวะนี่อ่ะ ต้องเทคนิคต้องเทคนิคหน่อยต้องเทคนิคหน่อยต้องเทคนิคนิดนึงนะครับ ต้องหมุนต้องหมุนอาจจะต้องหลบ skill หลบ skill เล็กน้อย สเต็ปอัศวินโดนไปมึนหัวเลยมึนหัวเลยมันน่ะเหรอไม่เราเอ๊ไกลมากไกลมากตัวนี้แหละอัพแน่ตัวนี้อัพแน่ตัวนี้จะอัพเลย เรียบร้อย โอ้โหฟังเสียงฟังเสียงทุบฟังเสียงทุบ โอ้ดูหน้าตามันเอาเรื่องนะหน้าตาแบบโอ้โห โอ้โหทุบทีละพัน อืมอืมอืมทุบโคตรแรงทุบแบบทรงพลัง ที่มันนะนี่มันกวางกวางชัดๆกวางมาเปิดไข่กวางมาเปิดไข่หน่อยกวางอยากได้ไข่ดีๆสวย ตัวเดิมเลยเนี่ยกวางอยากได้ไข่ดีๆ สวยสามตัวติดสามตัวติดไปเลยนี่มันค้อนโจเนียไอ้ ฮ่าฮ่าสั่งทำจากแอสการ์ด ค้อนนี่สั่งทำจากแอสการ์ดนะครับผมนี่เอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเลเวล9เราก็จะไปที่ดินแดนอื่นได้แล้วอีกนิดเดียว นี่มัน assassin assassin โอ้แต่ทำไมดาบไม่มีเอฟเฟกต์เลยวะไปเลเวล9แล้วไปโลกต่อไป อ๋อโลกต่อไปอยู่ในเมืองโอ้โหไข่โคตรแพงเลย7,500เลยเหรอพี่อัน increase luck อ๋ออันนั้นอุ้ยอันนั้นรับ gem ฟรีรับ gem ฟรี เฮ้ยได้มา100สวยแล้วก็อันนี้ increase luck อัปเกรดเลย ผมต้อง step ต้อง step หน่อยผมต้อง step สเต็ปสเต็ปไม่รอดสเต็ปไม่รอดแป๊บนึงสเต็ปไม่รอด อู้ตายตายเลยสเต็ปโอ้โหต้องมาตีตัวพวกนี้ก่อนมาไอ้น้องอุ้ย double coin ใช้เลย double coin แล้วก็มี XP คูณ2ใช้เลย double coin <laughs> double XP เออ เรียบร้อยเลเวล10แล้วกลายเป็นนี่พ่อหนุ่มใช้ทวนพ่อหนุ่มใช้หอกอุ้ยอัศวินไอ้0.5มันเท่มากเลยว่ะคงไม่ได้หรอกไอ้0.5นั้นเลิกหวังเลย ขออะไรก็ได้แต่อย่าขาวนะขาวมาเลย ตีหนึ่งได้ถึง2อ่ะโคตรดีตรงนี้โคตรดี โอ้ทีเดียว level up เลย นี่โอ้โหโอ้โอ้ โอ้นักรบชุดโอ้โหนักรบอันนี้โอ้โหนักรบอันนี้โคตรเท่โคตรเท่แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหดูดิดูดิ เกราะทองอาวุธทองคงรวยมากแน่ๆเดี๋ยวเราไป rebirth กันทุกคนเรา rebirth ได้แล้วนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม rebirth ตรงนี้เว้ยนี่ไงนี่ไงใช่ไหม reborn โหเอฟเฟกต์อลังการมากมาเริ่มใหม่เว้ยการเดินทางจะไม่ยากเหมือนครั้งที่แล้วนะครับเพราะว่าเราเป็นมากรอบนี้เราเก่งสุดๆเฮ้ยพอเรา reverse แล้วเรามีนี่ด้วยเนี่ยมี quest ให้ทำด้วยเว้ย quest ประจำวัน โอเค level up แล้วไปๆๆเดินทางด้วยความรวดเร็วเรามาเมืองนี้อีกครั้งหนึ่งเราต้องเก็บเวลไปเวล14ให้ได้เว้ยเราต้องกลับไปที่จุดเดิมอุ๊ยๆๆๆเวล14เวล14เวล14แล้วเวล14ตีทีละ80,000 80,000แล้วก็รับอันนี้มาด้วยตีทีละ80,000เลยนะครับท่านผู้ชมใครรับ damage ผมไหวก็มาใครอยากลอง damage ก็เชิญเข้ามาครับเชิญเข้ามาหลายๆคนเลยก็ได้นะถ้าแบบไหวกับผมอะนะอืมๆอืมโอ้โฮๆๆเฮ้ยนี่ตีแรงว่ะนี่ตีแรงมากนี่ตีแรงเกินตีแรงไปตีแรงไปตีแรงไปหรือเปล่าตีแรงไปหรือเปล่าตีแรงไปหรือเปล่าเราต้องตีด้านหลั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 งไม่ได้ <chuckles> อุ๊ยๆๆถ้าเกิด1-1 1-1อะไหวชัวร์ๆ1-1อะไหวแน่1-1อะไหวไหวอยู่แล้ว1-1อะ1-1ก็ชิลๆเปล่าวะ เฮ้ย1-1ก็แบบโอ้โฮเลือด3 4 5เลือด210เลือดจะหมดเลือดจะหมดแป๊บหนึ่ง อย่ารีนะอย่ารีนะแป๊บหนึ่งต้องเข้าไปเข้าๆออกๆนะเข้าๆออกๆกูเลือดมันรีกูเลือดมันรีนี้อืมไหวแล้วตอนนี้ไหวแล้วตอนนี้ไหวแล้วมาดิมาดิมาดิ อืม มา วู้วู้ วู้ ตีทีละแสนตีแรงมากตีแบบอลังการสุดๆตีอย่างงี้เลยนะครับแบบตีแบบโอ้โฮ โอ้โฮ ผมชอบตัวค้อนผมชอบตัวค้อนดูดิโอ้โฮ อุ๊ยมันทุบของจริงนะเนี่ยมันทุบแบบทุบผ่านหน้าจอมาเลยอันนี้ผมรู้สึกเจ็บด้วยเลยเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โฮอุ๊ยอุ๊ยเจ็บอุ๊ยเจ็บอู้โอ้ทุกคนทุกคนโอ๊ย อุ๊ยเอามองจากข้างหลังทุกคนทุกคนโอ้โฮมีเคียวด้วยทุกคนมีเคียวผมมีเคียวทุกคนแต่เฮ้ยด้านหน้าไม่ค่อยเท่เลยว่ะด้านหลังเนี่ยโอ้โฮดูดิทุกคนผมมีเคียวผมมีเคียวฮ่าๆโคตรเท่เลยโคตรเท่เลยโอ้โฮ ถึงเอฟเฟกต์จะไม่ได้อลังการเท่าแต่ว่าตี200,000นะครับบอกก่อนเลยอันนี้เผื่อใครสงสัยเรื่อง damage นะครับก็จะบอกว่า200,000ครับบอกกันตรงนี้ให้รู้ชัดรู้แจ้งไปเลยตีแรงมากตีโคตรแรงแบบแรงแบบอันตรายอะแรงแบบตีทะลุวิญญาณไปเลยตีทีเดียวคือวิญญาณหลุดออกจากร่างแรงไปเปล่าวะอันนี้ตีทีละ200,000ทีละ200,000ก็คือชิลๆนะยืนตียืนแลกได้เลยแบบยืนกันฟันคนละทีฟันคนละทีแล้วคือผมชนะฮ่าๆ ไม่ชอบหน้ามันเลยว่ะ <chuckles> มันเท่อย่างเดียวมันเท่คือเคียวเอาตรงๆว่า <tsk> ไม่ชอบหน้ามันเออบอกอย่างงี้เลยแล้วกันไม่ชอบหน้ามันจริงๆว่ะ <chuckles> ในที่สุดผมก็เท่ทั้งด้านหน้าด้านหลังสักที ดูเคียวผมนี่สิครับภายใน6-7ทีผมสามารถเกี่ยวให้เขาลงนรกได้เลย ไปแล้วน้องๆแล้วเจอกัน นี่โอ้โฮเอ๊ย ผมว่าอยู่ในเมืองแล้วนะขอลองมาเปิดไข่ตรงนี้หน่อยอะเผื่อมันจะ damage เพิ่มมา ตูมอุ้ยได้ วอลฟริก วอลฟริกอะ อุ๊ย <laughs> เดี๋ยว ๆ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  อ๋อเขา rebirth 2กันแล้วทุกคนเขาเลยตีทีละโอ้โฮ2 8 ล้านกันเลยโอ้โฮเขาตี8ล้านกันแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวนะผมไปเดี๋ยวลองตี <scoffs> ลองตีตัวนี้ดูดิเผื่อไหวลองดิลองดิลองเว้ยเราแบบนะเราเลือดนักสู้อะนะไม่ไหวหรอกเดี๋ยวผมขอไปอัป level สักครู่นะครับเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งสวัสดีครับผมทุกคนนี่ก็เป็นเวลานานแล้วนะครับที่ผมได้ไปออกผจญภัยมาแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนตอนนี้เลเวลของผมอยู่ที่เลเวล28ครับและร่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ร่างจริงของผมร่างจริงๆของผมนั้นคือร่างนี้ครับทุกคนความจริงแล้วผมเป็นซามูไรดูดาบของผมดิมันไม่ใช่ซามูไรนะดาบเนี่ยนะ <laughs> แต่ฟันเท่มากนี่นี่เอฟเฟกต์โคตรเท่ไงล่ะไงล่ะก็คือจริงๆแล้วผมไปโลกใหม่แล้วเว้ยทุกคนแต่ผมก็แค่อยากจะกลับมาตรงนี้เพื่อที่จะมารับท่านผู้ชมไปโลกใหม่ด้วยไปท่านผู้ชมตามผมมาเลยตามผมมาตามมาติดๆนี่โลกนี้ก็เป็นโลกโลกอะไรวะเนี่ยโลกทะเลทรายนี่เป็นโลกทะเลทรายนะครับแล้วก็ตรงนู้นอู้มียักษ์อยู่ตรงนู้นด้วยซ่อนอยู่ตรงนู้นแต่ว่าผมสู้ได้หมดเพราะว่าผมตีแรงมากตอนนี้ผมตี 2B นะครับ2 billion นะครับโคตรจะแรงโคตรจะแรงโคตรจะแบบ OP โคตรจะอันตรายโคตรจะหลีกเลี่ยงดีกว่าผู้ชายคนนี้เป็นอย่างนั้นเลยใครเจอไปต้องหลบตาอย่าสบตาพี่เพราะพี่ดุโคตรๆพี่ฟัน2ตัวพร้อมกันแบบชิวๆโอ้โฮท่านผู้ชมยังจำไอ้หนุ่มคนนี้ได้ไหมครับ <laughs> มันมาไกลมากเลยดูดิมันจะตีเท่าไร อืม <laughs> จากไอ้หนุ่มที่อ่อนแอในวันนั้นสู่ขุนพลสุดแข็งแกร่งในวันนี้โอ้โฮมันจะเท่เกินไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม <laughs> เอาไว้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเออไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับนี่โอ้โฮมันจะเท่เกินไปมันจะเท่เกินไปอย่างเท่อย่างเฟี้ยวไอ้หนุ่ม